ปลานวลจันทร์แม่นอยู่บ่ นี่เด้นี่เด้ได้แล้วนี่ นี่เด้นี่เด้ได้ ปลาจีนได้ปลาจีนพี่น้องเดี๋ยวจะฝากโชว์ได้โชว์ได้ อู้พี่น้องคุ้มคุ้ม นี่ล่ะตัวแล้วมันจะไม่มี <laughs> มันสิบ่ออกบ่ล่ะ
บ่ออกบ่ออก
อย่าหลุดมือเด้อ
มันเป็นผา
โอเคเออโอเค โอ้ยพี่น้องสุดยอด โอ้เอาแม่ ใครบ่อยู่บ่ ย่านบ่อยู่อยู่ เอ้า ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่พี่น้องอู้ยเบบีเอาเบิ่งได้เอาเบิ่งได้ ปลาจีนใหญ่ อู้ยใหญ่ก็โตหันอีกเนาะ แม่นบ่
ซ้ำๆกันนั่นล่ะ
อุ้ยเอาหัวสุบเอออุ้ยพี่น้องมันโดดใส่พอดีเลย อู้เอาแม่มีเอาแม่ เจ้าดีๆเด้อเจ้าดีๆเด้อทีมงานเด้อเอาหัวซุบดีๆเด้อ อย่าหลุดมือเอาดีๆเด้อ เออโอ้ยโอเคละพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กำลังสิพากันกินข้าว อันคลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่ บ้านดูหน่อยเด้อแม่เนาะ
จ้ะ
ทางจะตูเนาะ คนก็คือบ่ปานใดเนาะก็หลายอยู่เนาะ บัตรขอบมัน300เด้อพี่น้องตรงกลางมันน่ะ500นี่
300
มันบอกเขาจะว่า
เอาไปเลย
ถ้าเป็นรุ่นน้ำกันนี่ก็มีทีมงานเขานี่แม่เอม
ดีค่ะ
<laughs> อันนี้แม่มี
สวัสดีค่ะ
อีกกลุ่มหนึงอยู่ทางพุ่น
ครูตุ่มเราไปอยู่ฟังผู้เดียวห่านไปแล้ว
<laughs> ผู้ตุ่ม ผู้ตุ่มอยู่ฟังทางพุ่นพี่น้องเดี๋ยวจะไปหาเราอยู่จะไปรอทางพุ่นอยู่ นี่พี่น้องกับเขาวมึงที่ละบ้านครับบ้านครับนี่ แต่แซ่บพี่น้อง
ขาดบ่ได้ที่พุ่นนะ
บ่บ้านบันไดดอกจอดซื้อมาตลอดทาง
เออบักสมแค่หวานนี่ยังเต็ม
อันสะดุ้งเขาเอามาอย่างเนี้ยคือแม่
มี
5 เส้น ของไม่มีนี่
หาเส้น
ส่วนมากสิเป็น
5 เส้น
แปดศอก
หาเส้น
8 ศอก ของ
ห้องแม่เอ็ม
4 เส้น
4 เส้น8 ศอก
4 เส้น
ของเขาอย่างก็
3 เส้น10 ศอกพี่น้อง
3 เส้น10 ศอกพี่น้องเอาถ้าไปรุ่นน้ำกันมีหลายแบบหลายอย่าง
แม่ท้องใส่ 10
กินเขาด้วยจ้า
ยายท้องใสกับ
10 ศอก
เส้นโอ10 ศอก
11มันบ่
11
ของคน 11ของคน11
11 ศอก 11 ศอก
เด็กควันกับ 11
แต่ว่าจากเส้นบัดนี้บ่เป็น4 บ่ป๊าดพี่น้องเอา
ปลา4 เส้น 4เส้น 11 ศอกพี่น้อง
ตายคักๆของยายท้องใส
เพิ่น ยายทองใสเพิ่นก็บ่มีหมดลูกนะจ้าเพิ่นก็
มันก็เลยหายห่วงแล้วเนาะ
เลยเอา เพิ่นก็เลยหาย
เดี๋ยวจำไปทายเพิ่นบ่แม่นว่าทายแต่เฮาเด้
เอาเดี๋ยวต้องไปทายทีละคนนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าจะเป็นแนวใดป่ายังเดี๋ยวตอนนี้
ทายยาวๆโลดทายเฮาก็ไปทายเพิ่
ปลานิ่น้อยหลายค่ะมื้อนี้
เออเอา
นทายไปเรื่อยๆมาเด้อพี่น้องกินข้าว
น้อย
แต่ไม่มีเทศก็ได้ปานนิดหน่อยเลยพี่น้องโอเค
นี่แม่เอมมันกอสะดุ้งเอากอจักสิอยู่บ่เนาะแม่
เอาปลาอีหยัง
ปลา
ปลาตะเพียนใหญ่
บักง่ายใหญ่
คือสิโลนึง
เอาเฮ้ยอีหลีบ่
โอ
มัน้
ได้บ่
เงียงมันกอนั่นไว้กูโยหั่น
ก็เลยเอาลง
ได้บ่อยู่
บอก
ก็เอา
เออ
คือบ่ก้มหัวมันไว้
ลง
ก็เอาลง
เออขนาดมันอยู่อยู่บอกถึงว่ามันอยู่โอ้พี่น้อง
แต่ว่ามันสิฮอดพุ่นมันสิอยู่บ่แค่นั้นแหละ
อยู่บ่
โอ้
จังว่า
งุ้มไว้เด้อเจ้
เอางุ้มไว้
เล่งเขาเจ้าอยู่ว่าลงเถินลงเถิน
เพราะว่ามันติด
เอา
เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวพักกันเพิ่มพลังก่อนเดี๋ยวเจอกัน
ไปแล้วแล้วแต่ข่อยมานั่ง
รุ่นไปน้ำกันนะพี่น้องเนาะ
กันซื่อ
เติมน้ำมันจ้าเติมน้ำมัน
ไปครับ
ครับ
แมน
มาแม่
3 4 5 6 7 8 8 9 0 3 4
กำลังทดสอบ แล้วพี่น้อง
ครับ
คุณเขาเจ้าเตรียมพร้อมไปแล้ว
สุขีมันเสมอมันคือเก่าพี่น้องเอ้ยความสุขให้ร่างเขาความเศร้าให้ร่างหนี ดิบนิ้วน้องสลาศิลปินเดียวมื้อนี้ขออนุญาตบัดข้ามกราบสวัสดีอีพ่ออีแม่เอ้ยไส้พี มื้อนี้น้องสลาอาจสิย่างบ่ฮอดบ่ถึงเด้อพี่น้องเด้อความดันขึ้นมื้อนี้
แห500 สะดุ้งเฮา 300นะพี่น้องอันนี้แม่หมีพี่น้อง
มันเป็นจังไดมาจังไดพี่น้องปอปลายเส้นแห เสียนสะดุ้งเฮาหูตั้งดีครับ
แม่หมีเฮาเอง
มื้อนี้ขออนุญาตบัดข้ามเด้อน้องสลายางบ่ไหวมื้อนี้
เพิ่นกำลังเว้า
แต่ว่ากระสูคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันมาฮอดจุดนี้ได้แล้วครับ เส้นชัยมันอยู่ขนาดเทียบจังได้แล้วบัดนี้
โอเคพี่น้องถ้าไปลุ้นนำกัน
ถ้าก็ต้องไปให้ฮอดไปถึงพี่น้องครับกราบขอบพระคุณอีพ่ออีแม่เอ้ยไส้พีที่รัก สุผู้สุคนครับที่บ่ถิ่มบ่ปาน้องสลาศิลปินเดียวมื้อนี้ เป็นจังไดมาจังไดกับเบิ่งแย่งกันเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเฮ็ดจังไดได้ล่ะพี่น้องครับมันเป็นในระบบนี้แล้วมาฮอดจุดนี้แล้วก็ต้องเบิ่งแย่งกันธรรมดา
เอาโอเคถ้าไปลุ้นกันพี่น้องเพิ่นบอกไป
ขออนุญาตบัตรครับนะพี่น้องเด้อบางท่านบางผู้บางคน เพิ่นก็สิบ่ใส่เสียดอก
แล้วสิไปหาทีมงานแล้วบัด
เพราะว่าเพิ่นว่าเสียดายเสียปะนะเสียไม่ก็เรียกกันดอกปะนะ ให้ค่อย
เอาเขาเจ้ายกกันแล้วเหรอ
มันบ่มีบังไฟดอกปับปังมื้อนี้ บังไฟบ่มี
ของทีมงานจักเส้นจักศอกล่ะนี่ทีมงาน
มื้อนี้วานกันเอารถยกกันเอารถมื้อนี้
สามเส้น
มันนี่จะได้แล้วบัดนี้บอกเจ้าที่เจ้าพุ่มบอกเจ้าที่เจ้าทานแล้ว
3เส้น 10 ศอก เอาปานนี้คือน้อยแท้
นะครับ พี่น้องปองไปผู้ว่านเหกับว่านลงไป
เอาไปก่อนพี่น้อง
อุ้ยไม่มีได้ตัวบักใหญ่เลย
ผู้ยกสะดุ้งก็ยกลงไป
ปลาหมานเด้อพี่น้องเอาไอ้ก่อน
นะครับ บ่ต้องไปตาบ่ต้องไปลีลาครับบ่ต้องเฮาบ่แม่นน้ำนอนลูกน้ำเมีย
อุ้ย อุ้ย สลงสลางสามโอ้โอ้โอ้
สำหรับพี่น้องปองไปผู้เดินทางมาฮอดมาถึงใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาคือเข่าดีแท้ เออ อุ้ยปลาตะเพียนใหญ่โอ้บ่แม่นปลากุ้มใหญ่
นะครับ มาซื้อผักซื้อสัญลักษณ์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะคอยลงปูปลาดาน้ำนะครับตัดใดบ่มีสัญลักษณ์ขออนุญาตบาดคำเด้อนะครับย้ำหน้าชายสวยมาซื้อสัญลักษณ์กันจากรพี่น้องจ๋านะครับปลาตรงนี้ปลา3ปีพี่น้องครับ
เย่ มาแล้วมาแล้ว
สิเป็นจะใดมาจะใดน้องสลาบ่สามารถการันตีได้เด้อพี่น้องเด้อมีพี่น้องปองไปเท่านั้นนะครับที่การันตีได้นะครับฉะนั้น
โอ้ยแม่หมี
ไม่มีได้บ่
ค่อยๆ
เออตัวบักใหญ่เลย
แง่ค่อยๆไงเด้อพี่น้องเด้อมันจะได้ดอกก้อนกำเดินไปถึงครับเห็นดอกเดียวเก็บไปเรื่อยๆพี่
พี่น้อง ปลานวลจันทร์ปลานวล
ปลานวลจันทร์ใหญ่
น้องจ๋า เดี๋ยวก็เต็มกระตาเองนะครับฝากตอนพี่ตอนน้องที่รักกัน
เดี๋ยวเขาก็ได้
เดี๋ยวเขาก็ได้เดี๋ยวเขาก็ได้พี่น้อง
สุขสุขคนพี่น้องครับ น้องเสละ เอาเปิดเพลงละเปิดเพลง
เอาเปิดเพลงเลยบ่
มื้อนี้บ่ใครมีอารมณ์บอกปันใดเพราะว่ามื้อแรงนะครับสิไปเป็นข้อศกหมอลำใหม่เพิ่นมื้อแรงนี่ ก็เลยสิบ่เว้าหลายมื้อนี้
อาจไปหล่นเนาะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
อุ้ยปลาใหญ่ออก
โอ้พี่น้อง
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
ปาดพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่เลย ปาดวืดเป็นสิเลยแหม่ พี่น้องวืดเป็นสิเลยอะ
โอ้ยพี่น้อง
เอาอีหยังมาใส่ปากอันนี้สะดุ้งเอ้ยเอาปากของเห็นไหม เมื่อปากของเป็นอีหยังอะ
ผ่า
ปลาอีหยังว่าตัวบักใหญ่เลย
เอาพี่น้อง เขาวางหลายเทียแล้วเดี๋ยวนี้ ป๊าดสะดุ้งกลางไหมพี่น้อง
เออสะดุ้งกลางเขาจะเอาได้หลายหลาย คุณน่ะพี่น้องเขาจะเอาได้หลายหลาย
แหอะไรมาให้แน่
ไม่เอี่ยมได้บ่ล่ะนะ อุ้ยปลาอีหยังวืดออกนี่ล่ะอย่าออกอีกเด้อ
โอ้ยฝุ่นพี่น้อง
แส
ฝุ่น
อุ้ยปลานั่นตัวนั้น
สวยได้แล้วฝุ่น
ปลาจีนมันวะ
ปลาจีนปลาจีน โอ้ยฝุ่นเบิ่งแหเบิ่งแหพี่น้อง นี่น่ะตัวใหญ่ๆ
เออมีตัวใหญ่แหน่ะ เออ <laughs> เข้าแหแหม่ สะอ่อนแห
ปลาแหแม่พี่น้อง
เฮาก็เก็บนิ้นไปก่อนเฮานะ
เอาแหแม่พี่น้อง
แม่เมีย
เขาก็ได้แต่ตัวนี้หน่อย
สะดุ้งแล้วบ่ใครเข้าแม่เอี่ยมได้บ่สู ทางนี้บ่ค่อยเข้าเลยอ่ะ
ทางนี้บ่ค่อยเข้า
เออ คนน่ะของไอ้เจ้นั่นล่ะเขา
ฝุ่นมันไปทาง
เจ้ปู่อะแล้วเข้าอยู่
ไม่ พี่น้องมีแต่ปลาน้อยแท้ ปลาแหพื้นนี่แหม
ป๊าดเอาได้ตัวบักใหญ่เลยนี่ ป๊าดแหแหม่เงินแหแหม่
เดี๋ยวเฮาก็ได้เดี๋ยวเฮาก็ได้ มันต้องมาละ
เด้เด้ โอ้ยเฮีย ท่านได้ระทึกจักตัวอยู่ นี่แต่ตัวเล็กๆน้อยๆ ให้เอ็มเราได้ตัวใหญ่อีกตัวละ นี่พี่น้องใกล้ๆห้องนี้ โอ้โอ้
ใส่
เขาสะดุ้งกูนะโอ้ โอ้ยปลาตะเพียนใหญ่พี่โอ้ โอ้โอ้ออกโอ้ยสุดหลุดนิดนึงก็ออกเมื่อกี้ดิ
เกือบ
เพราะเขาห้องเลยนะตัวใหญ่สั่นไหม โอ้ยมีแต่ปลานิดหน่อย
โอ้ยมีแต่ตัวน้อยๆบ่เอา
เบ้าเหรอ
บาทแรกเอาซื้อๆปลาหมัน
เปิดเราได้ปลานี่ใหญ่ เขาเจ้าก็เป็นตะคุ่มอยู่นั่นล่ะ ปลาจีนใหญ่
เออ เอาข่อยดูยกเอาเหรอวะ
ผู้ใดดูยกกับผู้นั้นละได้ โอ้นั่นดิ
นั่น
ไม่มี
นั่นพี่น้อง ไปเด้อ
เขาบอกเขาไม่มี สองตัวเล่นวะ
เออสองตัว
เดี๋ยวสิไล่ไปเดี๋ยวพี่น้องเราทีมงานซะก่อนเดี๋ยวสิไล่ไปทางแม่หมีแต่ว่าสิเข้ากันบ่พูดเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ นี่อันนี้คือเข้าดีแท้นี่ ยกดูดู ปลาจีนใหญ่มากเลยนะปลาจีนใหญ่ เด้เด้ พี่น้องเขาดีดี <laughs> ผมเย็นไก่โพดบ่ บ่ไก่ดีเนาะพอดี
เขาได้จะตัวใหญ่
นี่แหม่นี่แหม่นี่แหม่ปลาตะเพียนแหม่พวกนี้แหม่ พี่น้องเขาจะได้ปลาตะเพียนใหญ่ อุ้ยโอ้โอ้อุ้ยออก
โอ้ออก
ออกบ่ ออกบ่บ่ออกบ่ออก ได้อยู่ ปลาจีน ปลาจีนใหญ่ อุ้ยผมมาทางนี้นะสู่ <laughs> แต่ปลานิดหน่อย โอ้ยปลาจีนใหญ่
พูดไม่มีได้
แม่หมีปลายังฮะ
ปลานิ่ใหญ่
แม่หมี โอ้ยเราไม่ได้ยิน ถ้าเจ้าสีสร้างปลาตะเพียนอยู่ดีเนาะมันติดเงียงครับมันติดขีบ นั่นดี ตัวใหญ่มีบ่ โอ้ นี่ยังหรอ นายออกแม่หมี <laughs> ของแม่หมีโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
แม่หมี
สะดุ้งหักแกเบอร์นึง
โอ้ยมาทางผีเลยล่ะปลาจีนใหญ่ของแม่หมีแม่ มาบ่ แม่หมีปลายังวะหัน เสียดายปลาแม่หมีดิ
แสดงว่ามันอยู่ ซื่อ
เออมันอยู่น้ำขอบๆนี่ล่ะ เอาออกว่าได้จ้อย แม่หมีปลาหยังมาหั่น ปลานวลจันทร์แม่นอยู่บ่ นี่เด้นี่เด้ได้แล้วนี่ นี่เด้นี่เด้ได้ ปลาจีนได้ปลาจีนพี่น้องเดี๋ยวจะฝากโชว์ได้โชว์ได้ อู้พี่น้องคุ้มคุ้ม นี่ล่ะตัวแล้วมันจะไม่มี <laughs> มันสิบ่ออกบ่ล่ะ
บ่ออกบ่ออก
อย่าหลุดมือเด้อ
มันเป็นผามันบ่ออก
โอเคเออโอเค โอ้ยพี่น้องสุดยอดเอาอีกตัวหนึ่งคุ้มเลยบัตร300เฮา <laughs> ยายท้องใสกับเขาแล้วบ่เห็นน้ำดอกเด้อ ไม่อีกวะ ยายท้องใสกับเขาแล้วแล้ววะเอายายท้องใสเราคือยืนทั้งโคกอย่างสั่นเบิ่งแล้วยืนแล้วบ่แล้วย่านน้ำเหรอ
โอ้ยเราถนัดยกแบบนั้น
โอ้ยบ่แม่นมันสิเอาปลาบ่ได้แหม โอ้ย ปลาโดดออก เอาคือพี่น้องสานี่คือหมานแท้ม่วนแท้
ใครอยู่พี่น้อง
สานี่ม่วนอยู่เนาะ อุ้ยอุ้ยตัวบักใหญ่เลย
ป๊าดป๊าด
ปาดพี่น้องเห็นแต่ในเสียนน้ำโอ้สามคนเลยอุ้ยตัวนั้นตัวบักใหญ่เลยนั่นของคนนั่นน่ะ ไม่มี
สะดุ้งกลางไหม สุดยอดเลย
ปาดเข่าบาท2บาท3น่ะสะอ่อนเนาะ เข้าบาท2บาท3นี่สะอ่อนดิ
จัก
บ่
ฮาพี่ อุ้ยนี่หำ
อยู่ใส่เอาแม่
ปาด
ทับหัวบ่ เอาดูที่มันฟอดขึ้นมา โอ้ยอยู่ตารางแสดงว่าอยู่ตารางอุ้ยดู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  เขาบ่เอา บ่เข้าดอกมั้งเขาบ่ มันอยู่ตารางพี่น้องทับหัวป่า พี่น้องปลาจีนหลายๆโอ้โหบางแนวเพิ่นปลาจีนเขา2ตัว
นี่ไฟไหลเขาไหม
เออบ่มีไผไล่มาทางเฮาเลยเนาะ โอ้ยป่าตื่นแตกสวดๆอยู่กลางน่ะ อ้าว ก็เป็นฝูงเลยนะโอ้ออกออก อุ้ยสะอ่อนเขาเจ้านี้เนาะโอ้ออกเอาออก อาจีนเขาเป็นฝูงเลยอะ มาทางนี้แน่เห็นว่ากระได เด้ปานิดน้อย
โอ้
เอ้า อุ้ยปลาจีนใหญ่ ก็คือปลากลุ่มหมู่บ้านเนาะ ปลากลุ่มใหญ่โอ้เนาะ
ยายมาพี่
มาเข่าแน่ตักตัวแน่ มันก็ได้ตัวเดียวนึง เอามันต่ำคาสะดุ้งเหรอเรื่องใด
จัก
อ้าวอย่าทำใส่ฝ่าโดนออกจากสะดุ้งอย่าทำใส่ เอาแม่โอ้ใครบ่อยู่วะ ย่านบ่อยู่อยู่ เอ้า ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่พี่น้องอู้ยเบบีเอาเบิ่งได้เอาเบิ่งได้ ปลาจีนใหญ่ อู้ยใหญ่ก็โตหันอีกเนาะ แม่นบ่
ซ้ำๆกันนั่น
อุ้ยเอาหัวสุบเอออุ้ยพี่น้องมันโดดใส่พอดีเลย เอาแม่มีเอาแม่ เจ้าดีๆเด้อเจ้าดีๆเด้อทีมงานเด้อเอาหัวซุปดีๆเด้อ <laughs> อย่าหลุดมือเอาดีๆเด้อ เออโอ้ยโอเคละพี่น้องเอาอีกตัวหนึ่งคือคุมปาดมันเข่า3-4ตัวเลย มันตื่นละตัวนี้มันตื่นละตัวนี้
ไม่มีก็ได้แล้วนะ
บ่แม่นปลานิล อยากให้เราได้ปลาจีนปลากุ้มนี่แหม อยากให้เราได้ปลาจีนคือเฮานี่แหมเราได้ปลานิลนั่นน่ะ ไม่มีได้ปลาจีนนักโตไป ปลาจีนเล็กโตไป โอ้ยอยู่กลางเขาเจ้าเขาดีครับซะ คูณ3เข้าไปเลย
ผสมบัตรละ500นะ
บ่คุ้มก็เฮา500เฮาก็อยากได้เอาเด้แม่นเฮาอยากได้500พุ่นเด้ คุ้มก็เฮาโอ้ยโอ้ย น่ะเห็นบ่มันบ่คุ้มแล้ว500เลยพี่น้องเอ้ย500นี่คุ้มคัก พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยแล่นออกออกออก แม่มีแล้วบ่โอ้ยแม่เอ็มแล้วบ่ได้จักตัว เอาแม่ เอาอยู่กลางสะดุ้งคือบ่เอา โอ้มันงวมหัวมันบ่ สะดุ้งงวมหัวป่า <laughs> สะดุ้งงวมหัวป่า
ว่าแม่นมันเข้าขอบพี่น้องเบิ่งก่อน
เขายังเกาะ
อาเทียมันเข้าขอบ
เด้เด้ ปลาจีนนะบ่
โอ้พุ่นเบิ่งเบิ่ง
ใส่เขาเป็นฝูงเลยมันบ่
โอ้ยพุ่น
อุ้ย เอ้ยเขาก็ตัวเพชรอยู่ โอ้
หึหึ
นี่แม่หมี อุ้ยตัวนี้ตัวน้อยกว่าหมูเลยโอ้แม่เอ็มแม่เอ็มมาก็แม่เอ็ม มันเร็วแลนขอบแล้ว มันเร็วแลนขอบแล้วพี่ดอกได้ทุกคนเลย มึงไม่เอ็มแล้วไปตรงนี้ <laughs> ยังว่าไม่เอ็ม ปลาอย่างนั้นเงี้ยวๆน่ะ
เอาบักหน้า
เอาเหรอ ปลาตะเพียนน่ะบ่ เอาพี่น้องปลาลายโอเคเลยซะนี่ ถ้าเป็นไปได้อยากได้หารอยากได้500เนาะไปซื้อสแตนจังซี่จังใส่บ่ อยากได้สแตนแบบนี้เว้ย โอ้ยเบิ่ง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 คนนั้นเบิ่งคนใส่น้ำเงินนั่นโอ้ยโอ้ย โอ้ยสองคนเลย โอ้ยพี่น้อง เอาอีกแล้วคุณตุ่มเขาอีกแล้ว <laughs> คุณตุ่มเขาอีกแล้วคุณละ คุณตุ่มเขาอีกแล้วคุณน่ะ ผมมาอยู่กลางอะไรนี่เนาะ คนยืนน่ะแม่ หญ้านี่บ่ครับหญ้านี่บ่ เดี๋ยวสิยับอยู่ครับเดี๋ยวคันมันบ่ได้ โอ้โอ้โอ้สองตัว อุ้ยปลาจอกแล้วนั่นน่ะปลาอีหยังหั่นคนนั้นได้นั่น
ปลามันอยู่เลิก
เออปลามันอยู่เลิกอีหลี ปลาอยู่น้ำเลิกพี่น้อง คุณน่ะเขาเจ้าปื๊ด สองตัวโลกลัวน่ะ โอ้ยคุณแม่เราได้บ่เนาะโอ้นั่นนั่นนั่นผู้นั้นได้อีกแล้ว โอ้ยใจจริงก็อยากยก10 ศอกเลยล่ะเนี่ยสแตนคือเขาเจ้านี่
ปลาอยู่ในสะดุ้ง
ดึกๆโยนบ่
เออ
ทับหัว
หุ้มหัวมัน
เอาแน่นั่น เอาเอา เอา แม่เอ็มเราได้ตัวหนึ่งเหรอเด้เห็นเดี๋ยวนี้ว่าแต่แม่เราได้หลายตัวหรอนั่นเดี๋ยวได้อีกแล้วแม่เอ็มได้อีกแล้ว แม่เอ็มได้อีกแล้วแม่เอ็มได้อีกแล้วเอ้า เอาก็ลงไปเลิกแต่ทีมงาน โอ้ โอ้ ที่โยกท่านมันบ่ มันตัวน้อย เอาแม่ไม่มีเอ๊ะไม่มี ปลาตะเพียนเหรอ โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเราได้ปลาจีน ปลาดเป็น2 โลเลยมั้งนั่น ว่ามันเข้าอยู่บ่นี่เที่ยวนี่คือบ่นึงเด้นี่
มันจะปลาน้อย
ได้แต่ตัวน้อยๆ นับออกไปอีกกันป่ะครับ ปาด ได้ต้องใส่รถได้บักหลายหนึ่งที่เดี๋ยวนี้ <laughs> ได้ต้องใส่แล้วกลุ่มสุดๆเลย โอ้โอ้โอ้ เอาประมาณทั้งนี้เลยเนาะ งับกันได้พี่น้อง <laughs> ไม่เย็นนะแล้วนูทางยกเอายกเอาไม่เยปู่ ผุ่นผุ่นผุ่นแล้วนูทางยกเลยเรา คุณแม่บัวเราได้บ่ล่ะคุณแม่บัวนะ เอาเอาเอา
โอ้โอ้
สองโตเลยมั้งนั่น อุ้ยเบบี ตัวเดียวตัวเดียว
ไม่มีเรามีแหอะไร แม่หมีเรามีแหอะไร
นี่ยังเกาะ
แม่หมีเรามีแหอะไร
เออ แม่นยังล่ะ เอาบ่เข้าหลายเที่ยเด้อพี่น้อง สิปิดคลิปบ่นี่ไปถ่ายไม่มีบ่ล่ะเนาะ
ไปทายตอนแม่หมีเลยบ่ต้องปิด
เอามันเอาแบบว่าโดนๆเลยบ่
เออเอาโดนๆเลย
เอาเมีย เอามันคงรู้จักอีหยังอ่ะมันบ่ได้มีหยังเด้ บ่มันบ่มีแนวต่ำเด้ เอาต่ำหยังวะ
โอ้พี่น้อง โดดออกเลย
เออ บ่สู่กลางเนาะเว้าถึงพุ่นน่ะเขาเจ้าได้ละหลายพี่น้อง ครับพี่น้อง กะถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะทีมงานยกได้โอเคเลย อิหยังล่ะ3 เส้น 10 ศอกว่ะทีมงานว่า สะ300พี่น้อง เสียค่าบัตร300เนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งพี่น้องเบิ่งผลงาน กะขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเบิ่งผลงานครับ นี่แหละครับทีมงานยกได้ ปลาจีนพี่น้องตัวใหญ่อยู่เด้ มีปลาตะเพียน ผมว่าน่าสิ20 โลได้บ่ ผมก็บ่แน่ใจเด้อพี่น้องคุณ นี่ปลานิลปลานิลก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้ ปลานิลแต่ว่าทีมงานบอกว่าอยากได้ปลานิล ปลานิล ปลาจีน ปลาตะเพียนโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดจังใดก็เมมมาข้างล่างได้เด้อครับพี่น้องแนะนำได้เด้อครับ โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ บ๊ายบายพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง